มาอีกแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับตัวละครใหม่ One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีน จากตอนแรกๆที่เราเดาๆคาดเดากันไว้ก็น่าจะเป็นซอมบี้แมนระดับ เอส เอส อาร์ บวกหรือไม่ก็โกริบาสระดับ เอส เอส อาร์ บวกแต่วันนี้ดันมีตัวอีกหนึ่งตัวมาแจมซะงั้น ซึ่งข้อมูลต่อไปนี้ก็จะเป็นแชทจากทีมงานเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกๆท่านจะเข้าไปรับชมรับฟังข้อมูลทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop เว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ในราคาถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆ วิธีการเติมก็แค่ใช้ ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและก็เลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ at Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop
ก ราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีน แล้ววันนี้มันก็มาอีกแล้วนะคะสำหรับข่าวลือข่าวหลุดเกี่ยวกับตัวละครใหม่ในเดือนหน้าของทางเซิร์ฟเวอร์จีนจากคลิปที่แล้วๆที่ผ่านมาเราได้คาดเดากันไว้ว่าไอ้เจ้าตัวซอมบี้แมน เอส เอส อาร์ บวกน่าจะมาเป็นตัวละครใหม่ในเดือนหน้าส่วนเดือนถัดๆไปก็น่าจะเป็นโกริบาสระดับ เอส เอส อาร์ บวกก็หลังจาก spoil ไอ้สองตัวนั้นไปจนจบก็คิดว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะแต่วันนี้เขาดันมีข้อมูลมาใหม่เกี่ยวกับอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเจ้าตัว จี โฟร์ ร่างที่แท้จริงแต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาแบบเต็มๆผมเองก็ขอฝากทางร้านเติมเกม Richman Shop กันสักนิดหนึ่งเพราะช่วงนี้เป็นช่วงของคริสต์มาสสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่คิดอยากจะเติมเงินเกมนี่ฮะลดกระหน่ำคริสต์มาสจัดไปเลยหกคูปองยี่สิบห้าบาทจากปกติยี่สิบเก้าบาทตอนนี้ลดเหลือยี่สิบห้า สามสิบเจ็ดคูปองล่อไปเลยหนึ่งร้อยสามสิบห้าลดมาครึ่งต่อครึ่งและอันสุดท้ายแบบจัดหนักจัดเต็ม ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองตอนนี้ลดเหลือ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมจนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้นใครอยากเติมอย่าลืมนะฮะ Richman Shop บริการการเติมเงินตลอดเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่พักกันเลยทีเดียวเชียวซึ่งเอาเข้าจริงไอ้เจ้าตัว จี โฟร์ อีกร่างหนึ่งมันควรจะมาตั้งนานแล้วนะแต่เขาดันเพิ่งมาปล่อยข่าวหลุดนะตอนนี้ผมเองก็ต้องขอย้ำไว้ทุกครั้งเลยนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ข้อมูลข่าวลือเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเชื่อถือหรือซีเรียสอะไรกันมากมายแต่ถ้าใครแบบคิดจะจริงจงจริงจังผมเองก็ต้องกราบขออภัยไว้ก่อนด้วยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเดือนหน้าไอ้เจ้าตัว จี โฟร์ มันมาตามที่เขาหลุดๆกันเนี่ยสายเทคนิคภายในเกมนี้ก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเลยนะครับใน ระดับ เอส เอส อาร์ บวกจากที่แล้วแล้วมาสายเทคนิคแทบจะไม่มีเลยนะตั้งแต่เจ้าตัวจักรพรรดิเด็ก เอส เอส อาร์ บวกแล้วก็ข้ามยาวนานมาเป็นอัศวินจักรกล เอส เอส อาร์ บวกในที่สุดเดือนถัดไปเทคนิคก็จะมาอีกหนึ่งตัวแต่ไม่แน่เผลอๆร่างที่แท้จริงของไอ้เจ้าตัว จี โฟร์ อาจจะกลายไปเป็นสายอื่นๆก็เป็นไปได้เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าไอ้เจ้าตัว จี โฟร์ ร่าง เอส เอส อาร์ ร่างนี้มันไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของไอ้เจ้าตัว จี โฟร์ ซึ่งถ้าหากผมอ้างอิงจากมังงะหรือภายในอนิเมะร่างที่แท้จริงของเขาจะเป็นร่างตัวเล็กตัวนี้นะส่วนไอ้เจ้าหุ่นยนต์ตัวเนี้ยจะเป็นเออเหมือนชุดเกราะการขับเคลื่อนซะมากกว่าและเมื่อวานผมเองก็ได้ spoil รูปร่างที่มันจะเข้ามาด้วยนะครับนั่นก็คือร่างเล็กร่างที่แท้จริงร่างนี้นั่นเองส่วนข้อมูลที่ผมนำมาก็มาจากช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามเขาได้นะและจากเท่าที่เมื่อวานที่ผมโพสต์ไปก็จะมีคนดูคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่น่าสนใจเลยเขาบอกว่าไอ้รูปรูปเนี้ยหรือว่าไอ้ตัวโมเดลร่างเนี้ยอาจจะเอามาจากในเกม Road to Hero ก็เป็นไปได้เพราะถ้าใครเล่นเกมเกมนี้อยู่ก็น่าจะทราบกันดีว่าไอ้เจ้าตัว จี โฟร์ ร่างเนี้ยมันมีร่างเล็กอีกร่างหนึ่งออกมาให้เราได้ดูซึ่งร่างของเขามันจะออกมาตอนที่เจ้าตัวหุ่นยนต์ตัวเนี้ยตายไปนะครับพอมันตายปุ๊บมันก็จะมีร่างเล็กออกมาอีกหนึ่งร่างนะยังไงก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนึงยาวๆว่ามันจะเป็นตัวละครอะไรกันแน่แต่จากใจเท่าที่ผมเชียร์ก็คือซอมบี้แมน เอส เอส อาร์ บวกน่าจะมาก่อนนะส่วน จี โฟร์ ไว้เดือนต่อๆไปก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดมันเอามาในร่างตามมังงะหรืออนิเมะที่มันเป็นตัวเล็กๆเตี้ยๆแบบนี้แลรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่แต่บางคนอาจจะชอบก็ได้เนื่องจากมันเป็นร่างใหม่ภายในเกมที่ไม่ได้ย้อมแมวมาจากร่างอื่นๆอย่างเช่นอะตอมิก เอส เอส อาร์ บวกแบบนี้โอ้โหเปลี่ยนท่ายืนกระบองเหล็กก็เปลี่ยนท่ายืนแต่เปลี่ยนทรงผมให้มันเท่ขึ้นนิดหน่อยนะคิงอันนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าโกเคสึ เอส เอส อาร์ บวกนี่ยิ่งแล้วใหญ่ย้อมแมวแบบสุดๆและตัวล่าสุดเลยสุนัขเฝ้าบ้าน เอส เอส อาร์ บวกเห็นคนดูบอกกันมาว่าไอ้ร่างร่างเนี่ยมันเป็นร่างตอนกระหน่ำหรือว่าติด buff กระหน่ำจาก เอส เอส อาร์ ธรรมดาถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเป๊ะๆแม่งโคตรน่าเกลียดครับสำหรับการย้อมแมวเจ้าตัวหมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลแชทจากทีมงานหรือไม่ก็ผู้เล่นภายในกลุ่มของเกม One Punch Man กันบ้างดีกว่าว่านะตอนนี้เขาได้พิมพ์ข้อมูลอะไรมาบ้างซึ่งข้อมูลดังต่อไปนี้ที่เพื่อนๆจะได้เห็นก็จะมาจากช่อง
Okay.
YouTube คนจีนคนนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณกันด้วยส่วนผมเองก็มีหน้าที่แปลภาษาจีนจากฟอนต์ของเขาไปใส่ Google เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับว่าคำคำนี้แปลผิดคำคำนี้แปลไม่ถูกต้องพิมพ์มาบอกพิมพ์มาเตือนผมเองจะได้นำไปปรับปรุงใหม่นะจ๊ะเริ่มกันที่ข้อความแรกเลยนั่นก็คือว่าตัวละครที่ไม่ได้เป็นนิยมนะตอนนี้เดาซิว่าตัวนั้นจะเป็นตัวอะไรอืมอันแรกก็เปิดมากว้างๆเลยนะเพื่อนๆคิดว่าตัวอะไรมันไม่ได้เป็นค่านิยมกันบ้างจะบอกว่าวัคซีนแมนก็ไม่น่าใช่เพราะตัวนี้มันมีร่างสองไปแล้วที่เป็นระดับ
Okay.
เอส เอส อาร์ ปลุกตื่นเมทัลไนท์ก็อาจจะเกี่ยวซูเปอร์ดาร์กชายก็น่าจะใช่หรือจะเป็นพริพิซเนอร์อ่าอันนี้ก็น่าได้นะแต่ถ้าให้มาดูตารางตัวละครที่ยังไม่ได้กลายไปเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกก็จะมีตั้งแต่เมทัลไนท์ จี โฟร์ พริพิซเนอร์ซูเปอร์ดาร์กชายปู่บอมซุยริวร่างถอดเสื้อเกลวินร่างปีศาจเฮลไฟเฟรมร่างปีศาจซอมบี้แมน เอส เอส อาร์ บวกและก็ไอ้เจ้าตัวโกลิบาเพื่อนๆลองเดากันซิว่ามันจะเป็นตัวละครตัวไหนเพราะตอนนี้มันเหลืออีกแค่เก้ ก้า ตัวนี่แหละที่ยังไม่ได้เป็น เอส เอส อาร์ บวกสำหรับเกลวินกับเฮลไฟเฟรมเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยเพราะข้อมูลแทบจะไม่มีหลุดออกมานอกนั้นก็จะเป็นเมทัลไนท์ซุยริวซอมบี้แมนพูริดักชายบอม จี โฟ โกริบาสอ่ะลองเดาๆกันดูแต่ถ้ายังเดาไม่ออกเรามาจัดคำใบ้เพิ่มเติมอันแรกนะฮะเขาบอกว่ามันไม่ใช่กรรมเหมือนจะคุยไม่ได้ต่อกันนะซึ่งอันนี้ตัดออกไปเลยเพราะไม่รู้เรื่องนะครับว่าอะไรไม่ใช่กรรมต่อมาอันนี้เขาบอกว่าเป็นแค่หัวหน้าที่วางแผนให้ไอ้อ้วนนั่นรู้สึกว่าคำใบ้อันนี้มันจะแคบลงมาเยอะเลยนะเพราะว่าถ้าวางแผนให้ไอ้อ้วนนั่นแม่งมีอยู่แค่ตัวเดียวจริงๆนั่นก็คือไอ้ จี โฟ ร่างที่อยู่ในหัวตัวนี้นั่นเองรูปร่างมันก็อ้วนๆเหมือนกันนะคำใบ้ต่อมาเขาก็บอกว่าปากมันไม่ใหญ่คุณคิดยังไงก็ลองไปเดากันดูไอชิบหายตัวละครที่ปากไม่ใหญ่มันก็น่าจะมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกถ้าบอกไม่มีปากเลยเนี่ยเออยังว่าไปอย่างอันนี้บอกว่าปากไม่ใหญ่เมทัลไนท์ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่ามันไม่มีปาก จี โฟ นี่ก็มีเกี่ยวนะว่าปากไม่ใหญ่ถ้าหากว่ามันเป็นร่างร่างนี้นะแทบจะไม่มีปากเลยด้วยซ้ำเอาเป็นว่าจากข้อความที่เขาเดาๆใบ้ๆกันมาให้เราได้ไปคาดเดาเล่นๆกันเนี่ยก็น่าจะมาตกอยู่ที่เจ้าตัว จี โฟ ร่างที่แท้จริงนั่นแหละเพราะไอ้ข้อความที่เขาบอกว่ามันเป็นการวางแผนให้กับไอ้ตัวอ้วนนั่นก็น่าจะมีแค่ตัวนั้นตัวเดียวจริงๆที่มันวางแผนใครที่คิดว่าเป็นตัวละครอื่นก็ลองคอมเมนต์มาดูนะเพราะผมเองก็ยังเดาไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเป็นตัวอะไรกันแน่แต่ไอ้เปอร์เซ็นต์ไอ้ตัวเนี้ยน่าจะใช่ที่สุดแล้วแหละตามคำใบ้ของเขาซึ่งก็ต้องขอบอกนะครับว่ามันก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าไอ้เจ้าตัว จี โฟ ร่างที่แท้จริงจะเข้ามาในเดือนต่อไปยังไงพวกเราเองก็ต้องรอข้อมูลกันอีกทีนึงเรื่อยๆสักประมาณวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมฮะเดี๋ยวมันก็มีรูปกาชาออกมาให้เราได้ดูเพียงแต่ตอนเนี้ยมันก็จะเป็นแค่คลิปคั่นเวลาขำๆไปก่อนเนาะเป็นคลิปการคาดเดาใครที่เข้ามาฟังอยากจะเอาแบบข้อมูลสาระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไปเลยเนี่ยก็ต้องผิดหวังกันไปแล้วผมเองก็ต้องขอโทษย้ำอีกหนึ่งรอบด้วยนะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปครับว่าคลิปนี้มันมาเป็นแบบทฤษฎีการคาดเดาเป็นข่าวลือดูรับชมได้อย่าซีเรียสถือว่าผมเองมาทำคลิปเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆคนอื่นๆดีกว่าว่าตัวละคร
Okay.
เอส เอส อาร์ บวกตัวต่อๆไปจะเป็นตัวอะไรกันแน่แต่จากที่มีหลุดๆกันมาสองตัวแล้วตอนนี้ที่แบบชัดๆเลยนะก็จะมีเจ้าตัว จี โฟ ร่างที่แท้จริงกับซอมบี้แมนระดับ เอส เอส อาร์ บวกแข่งค่านิยมกันซะสองตัวนี้ใครค่านิยมน้อยสุดเดือนหน้ามันมาแน่นอนเพราะว่าตรงกับคำใบ้เขาเลยไงว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนนิยมสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆทุกๆคนก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน